สวัสดีคนชาวราศีกันค่ะ ราศีกันคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณปักของวันที่หนึ่งถึงสิบตุลาคมนะจ๊ะนะของเดือนหน้านะคะ เอาล่ะ ตรงนี้แบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่านะคะ ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่บนจอเลยค่ะ แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดกันเข้ามาละกันนะจ๊ะ มาจากตรงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ เรื่องราวสลับกันได้คุณสลับกันเอาเองเลยนะคะ คิมอ่านด้านเดียวเลยจ้ะ คนชาวราศีกันขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์คุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไร เอาล่ะขอดูหน่อยสิ ใบแรกค่ะ แปดไม้เท้า King of Pentacles Strength ค่ะ หกไม้เท้า แปดถ้วย เก้าถ้วย เอาล่ะปัญหามันเยอะอะไรขนาดนั้นล่ะจ๊ะ Page of Pentacles หนึ่งดาบค่ะ อือฮึ หนึ่งเหรียญ King of Wands สองไม้เท้า เอาล่ะคิมกำลังมองว่าคุณสู้พอสมควรเลยนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ทั้งที่ปัญหามันค่อนข้างเยอะ เชื่อไหมว่าคิมเห็นปัญหาหลายอย่างค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องคนมือที่สามหรืออะไร แต่คิมเห็นหลายเรื่องจริงๆนะ ทั้งเรื่องเงินนะ เรื่องปัญหาจุกจิก คือรอบตัวเป็นปัญหาทั้งหมดเลย ซึ่งคุณแบบไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไร ไม่รู้พรุ่งนี้จะเจออะไร คือมันมีมาทุกวันเลยค่ะ แล้วคุณก็พยายามที่จะอย่างที่บอกว่าอดทนกับมันนะคะ มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างเดินหนีบ้างนะ ถอยบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ไพ่คุณเนี่ยเป็น strength เป็นการอดทน เป็นการ manage ทุกๆอย่างที่เข้ามาตรงนี้ค่ะนะคะ ไม่ได้อยากเสียความสัมพันธ์ไปค่ะนะคะ คุณเป็นไพ่คุณบอกชัดเจนเลยว่าคุณไม่ได้อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ คุณแค่อยากที่จะแบบพยายามทำให้มันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย มัน มันไม่เห็นใจคุณเลย อารมณ์แบบนั้นนะ คือมึงเข้ามาไม่พักเลยค่ะ ปัญหานะคะ คนชาวราศีกันจ๋า นี่คือความสำคัญของคุณนะคะ ดูมีปัญหาเยอะๆ แต่ว่า ตัวคุณนะคะ ไม่ได้คิดจะเลิกนะ คุณพยายามสู้กับมันนะ พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ค่ะ อันนี้คือสิ่งเท่าที่คิมเห็นก่อนค่ะ คนชาวราศีกันนะคะ ทีนี้คิมมาเจาะใจคุณกันค่ะ เจาะใจชาวราศีกันหน่อย มาดูว่าคุณคิดยังไงค่ะ คนชาวราศีกัน เอาละค่ะ เจาะใจชาวราศีกันค่ะ คุณได้หนึ่งถ้วยอ่ะฮะ โอเคนะคะ Knight of Swords ค่ะ สามดาบค่ะ สามเหรียญค่ะ Page of Cup เขาเรียกว่า ไพ่คุณเนี่ยในใจคุณอะสู้จริงๆนะคะ คุณสู้จริงๆ คุณฝ่าทุกอุปสรรคที่เจอเลยนะคะนะ แต่อย่างที่บอกว่าบางทีมันก็เหนื่อยนะ ใจคุณเนี่ยมันล้าแล้วค่ะนะคะ โคตรของโคตรล้าเลยคิมใช้คำว่าโคตรล้านะคะ ล้ามากไม่รู้จะทำยังไงพยายามแล้วค่ะ ใจคุณเนี่ยพยายามแล้วนะคะ สิบดาบ สิบ สิบเหรียญ แปดเหรียญนะ โอ้โห เขาเรียกว่า ความรัก แค่ความรักอย่างเดียวเนี่ยช่วยไม่ได้นะ คิมใช้คำนี้นะคะ แต่ว่า คือจะถามว่าคุณถูลู่ถูกังกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ก็ใช้ได้นะ ใช้คำนี้ได้เหมือนกันว่าคุณ คุณพยายามที่จะตื้อมันอะเอามันอยู่ เอามันอยู่ทั้งที่มันจริงๆมันเอาไม่อยู่แล้ว คุณก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่ามันปัญหามันเยอะเกินไปนะคะ คิมไม่เห็นความสุขเลย เชื่อไหม ในใจของชาวราศีกันนะ คิมไม่เห็นความสุขที่มันเกิดขึ้นเลยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เอาแค่ช่วงสั้นๆนี้ก็พอนะคะ นะ คิมเห็นแค่ความรักที่รักอย่างเดียว รักอย่างเดียว เพราะว่าคุณอยากมีความรักนี้ไว้ เพราะคุณแค่รักเขาอย่างเดียวนะคะ นะ แต่ปัญหาเนี่ยแน่ใจนะว่าคุณจะ manage มันได้ คุณชาวราศีกันนะคะ เพราะคิมเห็นเนี่ย ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บเองอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเข้าเนื้อง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ เอาตัวเข้าไปยุ่งปุ๊บ เป็นปัญหาปั๊บเลยค่ะ เจ็บทันทีเลยค่ะ แบบนั้นนะคะ แต่ยังก็แปลกดี เห็นไหมคิมก็ไม่เห็นไพ่ของการอยากเลิกทั้งที่เจ็บขนาดนี้ก็ยังไม่เลิกนะคะ ยังไม่อยากเลิก ไม่ได้อยากจะเลิกอะไรแบบนั้นนะ ทีนี้ค่ะ คิมจะดูใจเขาหน่อยสิ เราไม่ได้พูดถึงเขาเลยนะว่าเขาจะจัดการยังไงเนาะ อุ้ยแม่ เอาล่ะ อุ้ยแม่ <laughs> เอาล่ะมาดูใจเขากันค่ะ เจาะใจเขาคนนั้นของชาวราศีกันหน่อย มาดูใจเขาคนนั้นของชาวราศีกันค่ะว่า เขาคิดยังไง เจาะใจเขาหน่อย ใบแรกของเขา King of Wands ค่ะ Ace of Wands ค่ะ Page of Pentacles The Magician เก้าเหรียญค่ะ เอาตรงๆนะตัวเขาเนี่ย อย่างที่บอกว่าปัญหามันเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามตัวเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปัญหามันเยอะจังเลยนะคะนะตัวเขาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วคิมบอกให้นะคะ มันมีความคิดความคิดหนึ่งที่ เราแยกกันอยู่ไหม มันเป็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวเขาแต่ไม่ใช่การเลิกนะคะใช้คำนี้นะคะ มันเป็นความคิดที่แค่ว่าแยกกันอยู่สักพักไหม อย่างน้อยก็ถ้าเป็นปัญหาของเขาเดี๋ยวเขาแก้เอง เพราะว่าตรงนี้ถ้าคุณอยู่กับเขาเนี่ยพอคุณเห็นปัญหาของเขาเนี่ยคุณเข้าไปแก้ด้วยตลอดเลย คุณเอาตัวเข้าไปแก้ตลอดแล้วคุณก็เจ็บเอง ซึ่งเขาไม่โอเคกับสิ่งนั้นนะคะไพ่ของคุณเนี่ยคิมไม่แน่ใจว่าปัญหาตรงนี้มันคืออะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคิมเห็นว่าแม่งใหญ่ทุกเรื่องนะเรื่องแม่งใหญ่ทุกเรื่องเลยนะคะ เวลามีเข้ามาเนี่ยคุณมันอยู่เฉยไม่ได้ไงพอคิมเห็นคุณมีแฟนแล้วคุณแฟนคุณกำลังมีปัญหา คุณก็เอาตัวไปแก้ปัญหาให้เขาอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากจะให้คุณแก้ปัญหาเขาทุกเรื่อง แต่เขาเข้าใจในความเป็น nature ของคุณความเป็นคุณน่ะคิมเขาอ่าเขาเข้าใจคุณนะคะแต่เขายังอยากแบบเฮ้ยปัญหาของเขาบางทีเขาแก้เองเหอะ เพราะว่าถ้ายิ่งคุณเข้ามาแก้คุณก็จะยิ่งหงุดหงิดนึกออกป่ะคือมันไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วคุณก็ต้องเข้ามาแก้อย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ขอให้คุณแก้ คุณเข้าใจไหม แต่คิมก็เข้าใจในมุมมองของคุณว่าคุณแก้เพราะเขาเป็นแฟนคุณไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ความคิดเห็นตรงนี้มันไม่ตรงกันเขาอยากแยกออกไปก่อนนะแยกออกไปเพื่อที่จะ อย่างน้อยให้คุณได้พักบ้าง ให้คุณได้พักสมองบ้าง พักพักใจคุณบ้างอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะสถานการณ์คุณเนี่ยกับเขาเนี่ยเมื่อไม่มีปัญหาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์คุณทั้งคู่ การแยกกันอยู่คือจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะนะไม่ใช่อยากจะเลิกแต่อยากจะแยกสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ มาดูช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบตุลาคมนี้ค่ะว่า คนชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า ขอดูหน่อย เอาละค่ะหนึ่งถึงสิบตุลาคมค่ะ คนชาวราศีกันนะฮะ Knight of Cup ค่ะ King of Swords ค่ะนะคะสามเหรียญแปดดาบค่ะ แล้วก็เป็น The Star อืม สี่ดาบห้าไม้เท้า Judgment แปดถ้วยแล้วก็เป็น The Hermit นะคะ เขาเรียกว่ามันจะมีช่วง ช่วงเครียดหนักๆ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเนี้ยนะคะ ช่วงที่ทุกอย่างมันมันเกินจะแก้ไข มันเกินจะรับไหว มันเลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น คิมใช้คำว่าทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เลิกไหมคิมมองว่ามันไม่เลิก มันไม่ได้เลิกนะ แต่ว่า <clears throat> มันทำให้คุณทั้งคู่อ่ะ มันเหมือนเงียบๆอ่ะ มันห่างจากกัน มันห่างเฉยๆ เพราะว่าปัญหามันเยอะไม่มีใคร manage ปัญหาได้เยอะขนาดนี้คิมบอกได้เลยนะคะเนี่ยคือมันเยอะไปนะคิมไม่รู้หรอกปัญหาอะไรบ้างแต่คือมันเยอะจนมันไปไหนไม่ได้เลย คุณดูแปดดาบในไพ่สำรับนี้สินะดูสิดาบปักรอบเลยแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะนะไม่เลิกนะคิมไม่เห็นการเลิกแต่คิมเห็นการเงียบการที่ถอยกันถอยกันก่อนไหมไป manage ชีวิตตัวเองกันก่อนไหมอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้ปัญหาคุณปัญหาฉันฉันว่ามัน double อะไรแบบนี้ค่ะนะคะเอาเป็นว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันนะคะมีเกณฑ์ทะเลาะกันมีปากเสียงนะคะแต่แล้วก็มีการเกณฑ์การห่างกันนะคะเลิกไหมคิมไม่แน่ใจเพราะคิมดูแค่วันที่หนึ่งถึงสิบเท่านั้นนะคะอ่ามันจะเป็นยังไงหลังจากนี้ก็คงต้องไปต้องไปดูกันเอาเองนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบางทีปักหน้าอาจจะเป็นอาจจะเป็นพลังงานเดิมอีกก็ได้นะเดี๋ยวคิมมาอัปเดตให้ก็ได้ถ้ามันมีนะคะตามนั้นเลยก็เอาเป็นว่าใจเย็นๆกันทั้งคู่นะคะปัญหาค่อยๆแก้กันไปเนาะทีนี้ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำคนชาวราศีกันกัน เอาล่ะแนะนำหน่อยสิว่าจะทำยังไง คุณได้เจ็ดไม้เท้าเลยค่ะเจ็ดไม้เท้าได้เก้าดาบ Queen of Cups สองเหรียญค่ะแล้วก็เป็น The Lover ขยายตรงนี้ค่ะได้เป็นแปดถ้วยเอ้ยได้เป็นเจ็ดถ้วย เขาบอกว่าเขาไม่ได้แนะนำให้คุณอยู่ และก็ไม่ได้แนะนำให้คุณไป แต่เขาแนะนำให้คุณคิด ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณสู้ไหวจริงหรือเปล่า เพราะมันจะมีเข้ามาอีกแน่ๆนะคะ มีอีกเยอะเลยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องคนรอบตัว เรื่องครอบครัว เรื่องทุกๆอย่างที่มันจะเข้ามาอีก คุณไหวไหมเนี่ยเข้าใจว่ารักอยู่ตรงนี้ แต่คุณต้องถอยบ้างแล้ว ถอยคืออะไร เขาไม่ได้ให้คุณเลิกจากกัน เขาให้คุณแยกกันพักหนึ่งนะคะ บางทีเขาเรียกถ้าเอาเป็นเรื่องของดวง หรือว่าเรื่องของ เรื่องของการกินดวงใคร นึกออกใช่ปะ บางทีอยู่กับคนนี้อ่ะ เข้าใจว่ารักกัน แต่บางทีดวงเขากินเราก็มีนะคะ ดวงเราไปกินเขาก็มี มัน มันมีหลายอย่าง บางคนดวงแล้วมันไม่คลิกกัน แต่มีแค่ความรักจากกัน แต่ดวงมันไม่คลิกกันให้ทำยังไงนะคะ คือเขาให้คุณถอยก่อนเพื่อดูสถานการณ์ว่ามันจะดีขึ้นไหม นี่คือคำแนะนำนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ คนชาวราศีกันนะ ทีนี้จ้ะ เรามาพักดราม่านะคะ แล้วเรามาต่อกันนะคะ ด้วยคนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีกันจ้ะ คนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีกัน มาดูว่าที่ผ่านมาคุณคุยกับคนคนนี้แล้วเป็นยังไง สถานการณ์คุณเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันไปต่อได้ไหมนะคะ มันพัฒนาได้ไหม เรามาดูซิ โสดแบบมีคนคุยค่ะ อ้าว เปิดผางมาเลย เอาละ King of Wands หนึ่งไม้เท้า Queen of Wands สามดาบ สี่ดาบ แล้วก็ Page of Wands คิมมองว่าคุณคุยกันบ่อยนะ คุยกันบ่อย แต่ความสัมพันธ์ยังอยู่ในลักษณะของการลองใจกันอยู่เลย ดูใจกันอยู่เลยค่ะนะคะทำไมคุยกันนานขนาดนี้ ทั้งที่มีอะไรบางอย่างก็เหมือนกัน คุยกันแล้วก็คลิกด้วยนะฮะ แต่ทำไมถึงไม่พัฒนาสักทีนะคะ คิมเห็นความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่ง ซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่พัฒนา ทั้งที่เราคบกันมานานสักพักแล้ว เราดูกันมาสักพักแล้ว แต่ทำไมมันถึงยังไม่มีใครเอ่ยถึงการจะเป็นแฟนกันเลยนะคะ คือด้วยความที่คุณอาจก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ทวงถามตัวเขาก็อาจจะเป็นคนที่เงียบ ไม่ไม่ไม่เอ่ยถึง สถานะความสัมพันธ์อะไรแบบนั้น มันก็เลยทำให้ยังตึงๆอยู่ตรงนี้นะคะ คือคิมไม่เห็นการอึดอัดหรืออะไรนะ คิมเห็นแค่ว่าความสัมพันธ์มันสุกงอมแล้ว ทำไมถึงไม่ไม่คุยกัน เข้าใจว่ามันมีมันมีบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะยังไม่คลิกกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครคลิกกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกคิมจะบอกให้นะคะ แต่ตรงนี้คือลองถ้าลองเป็นแฟนกันเนี่ย คิมว่ามันน่าจะคุยกันได้มากขึ้นนะคะ คือตรงนี้เมื่อมันไม่มีสถานะเนี่ย บางเรื่องบางสิ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเขาคุณก็เข้าไปยุ่งไม่ได้ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นึกออกไหม สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเขาคุณก็ไม่กล้าพูด มันเลยมันเลยไม่มีการเปิดใจคุยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งที่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสมควรจะไปได้ตั้งนานแล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่คิมเห็นก่อนค่ะ คนโสดแบบเป็นคนคุยนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อไปซิคิมจะดูช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบตุลาคมนี้ค่ะ คนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีกัน มาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอาล่ะ โสดแบบมีคนคุยชาวราศีกันมาดูวันที่หนึ่งถึงสิบนี้ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปคิมคิมประเด็นคือสำรับเนื้อสับยากที่สุดแล้ว กระดาษมันแข็งมากค่ะ เอาละค่ะหนึ่งถึงสิบตุลาค่ะ คนชาวราศีกันคนโสดที่มีคนคุยค่ะ คุณได้ The Magician คุณได้ห้าไม้เท้า คุณได้ Six of Cups คุณได้ The Lover คุณได้ The Star เอาละอย่างน้อยก็ มันก็มีสัญญาณแหละนะ คิมมองว่ามันมีสัญญาณดีๆจากเขาคนนั้นของคุณว่า อาจจะมีการพูดถึงความสัมพันธ์เกิดขึ้น อาจจะมีการปฏิบัติตัวเหมือนแฟนกันเกิดขึ้นนะคะ ทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นหรอกเขาเรียกว่าเป็นมากขึ้น มีอาการมากขึ้น แต่ว่าถามว่าพัฒนาไหม เปล่า มันไม่ได้พัฒนาแต่มันจะมีสัญญาณสัญญาณหนึ่งที่จะบอกคุณว่า อืมมันไปได้ต่อนะ เออเขาเขาเริ่มแสดงอาการแบบนี้แล้วนะ เออ มันไปได้ต่อนะ อะไรแบบนั้นนะคะ เป็นความหวังใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคนที่มีคนคุยนะคะ คนคุยคนนั้นของคุณเนี่ย เขาจะมองเห็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปได้นะคะ แล้วเขาก็จะแสดงให้มันเห็นเลยว่า เออ เขาไปได้ เขาอาจจะไม่มีคำพูดอะไรหรอกนะคะ วันหนึ่งที่คุณเป็นแฟนกันเดี๋ยวมันอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า ก็เลยตามเลยที่เป็นแฟนกันเลยอะไรแบบนั้นนะคะ คงจะไม่มีคำพูดคำจาหรือว่ามานั่งตกลงกันหรอก เพราะคิมเห็นว่าเขาเป็นคนเงียบๆตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ยังเงียบอยู่นะคะ แค่ว่ามันจะมี acting อย่างหนึ่งที่ที่ออกมาก็แล้วกัน มันถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเขาไม่ค่อยแสดงอาการอะไรทั้งนั้นค่ะนะคะ นี่คือคนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีกันจ้ะ ต่อไปจ้ะคนโสดสนิทชาวราศีกันจ้ะ มาดูคนโสดสนิทชาวราศีกันกันว่า ที่ผ่านมาคุณโสดแบบไหนจ๊ะ ขอดูหน่อยสิ มาดูคนโสดสนิทกันว่าโสดแบบไหนที่ผ่านมา Queen of Cup ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ The Tower ค่ะ มี Judgment มี The Sun แล้วก็มี Hierophant เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ใจเย็นๆกับความรัก ใจเย็นมาก ใช้คำว่าใจเย็นมาก ไม่มีไม่เป็นไรแกฉันไม่คิดมาก เป็นคนแบบนี้ค่ะ เป็นคนนิ่มๆ เหมือนเป็นคนนิ่มๆ คือไม่อยากคิดอะไรเรื่องความรักเลย มีก็มี ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะคิมเห็นคุณก็มีความสุขดี หันหน้าเข้าวัดทำบุญวนไปนะคะ นี่คือสิ่งที่คิมเห็นนะ ทีนี้ถามว่าไพ่เนี่ยนะคะในแถวล่างนะคะเป็นอะไรคิมมองว่าคุณมักจะมีคนที่เข้ามาหวังหวังบางสิ่งบางอย่างจากคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคนโสดเนี่ยนะหวังอะไรหวังตัวหวังเนื้อตัวคืออยากอยากมีคนอยากได้เยอะมากแต่คุณเป็นคนที่นิ่มๆอ่ะคิมบอกได้เลยคุณเป็นคนที่ ปฏิเสธคนได้น่ารักมากใช้คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นคิมไม่เห็นคนที่จะเข้ามาในแบบเป็นความสัมพันธ์แต่คิมเห็นคนที่มา แทะโลมคุณบ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะคนชาวราศีกันนะเอาเป็นว่าคิมก็ยังเห็นคุณโสดอยู่ที่ผ่านมานะคะไม่มีใครคุยแบบพิเศษด้วยค่ะนะคะทีนี้ค่ะมาดู ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบค่ะ คนโสดสนิทชาวราศีกันว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อไปนะคะ เอาละมาดูซิ เอาละค่ะ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ คนโสดชาวราศีกัน จะเป็นยังไงต่อไปขอดูหน่อย คุณได้ห้าไม้เท้าค่ะนะคะห้าดาบขอโทษทีค่ะห้าดาบมี The Tower มี The World มีเก้าไม้เท้ามีสี่เหรียญเขาเรียกว่าช่วง หนึ่งถึงสิบ นี้ค่ะ คุณจะมีปัญหาเรื่องงานหน่อยนะ คนชาวราศีกันนะฮะทำให้คุณหลุดโฟกัสจากเรื่องความรักไปแต่อย่างที่บอกคุณไม่เคยโฟกัสเรื่องความรักอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พอมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะเข้ามาคุยหรือใครจะยังอยู่หรือใครจะไปแล้วคุณไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงโสดที่ต้นเดือนตุลาคมที่คุณยุ่งมากจริงๆ คุณเอาเวลาไปแก้ปัญหา คุณเอาเวลามานั่งทบทวนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณมันคืออะไร ทำให้คุณไม่ได้สนใจเลยค่ะนะคะ เรื่องการ อ่า เขาเรียกว่าเรื่อง เรื่องการจะมีแฟนอะไรแบบนั้นก็ยังโสดอยู่วนไปค่ะ คนชาวราศีกันจ๋า นี่คือทั้งหมดของคุณค่ะ คนชาวราศีกัน วันนี้คิมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในปักหน้านะจ๊ะ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีตุลค่ะนะคะ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไปแล้วจ้ะ